ตำนานของช่างตีเหล็กตอนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ให้เสียงภาคไทยโดย มนุษย์ นรกในซาทิสฟายแตกต่างจากนรกแปดขุมที่คนทั่วไปรู้จักกัน ที่นี่มีท้องฟ้า พื้นดิน กลางวัน และกลางคืน ด้วยธรรมชาติข้างต้นที่กล่าว อสูรบางตนจึงได้ก่อร่างสร้างอารยธรรม ในซาทิสฟายให้คิดว่านรกมันก็คือโลกที่ถูกปกครองโดยอสูรไม่ใช่มนุษย์ นรกเต็มไปด้วยอันตราย เพราะว่าปราศจากซึ่งศีลธรรมและก็กฎหมาย เหตุการณ์ไร้อารยธรรมเกิดขึ้นมันถือว่าเป็นเรื่องปกติ ยกเว้นแต่เขตปลอดภัยเพียงแค่ไม่กี่แห่งเท่านั้น การเข่นฆ่าอย่างโหดเหี้ยมคือกิจวัตรทั่วๆไปของนรกสมกับชื่อ กระหม่อมรู้สึกประหม่า ปิโรสารภาพออกมาตามตรง นรก สถานที่รองรับดวงวิญญาณของผู้ที่ก่อบาปมาทั้งชีวิต กล่าวกันว่าวิญญาณภายในนรกนั้นต้องชดใช้กรรมอย่างทุกข์ทรมาน ต้องคอยตระหนักถึงบาปที่ตัวเองเคยก่อ ต้องชำระล้างจิตใจให้สะอาดปราศจากมลทิน มีวิญญาณบางดวงได้กลายเป็นวิญญาณร้ายที่แสนอันตราย ฝ่าบาทอาจจะไม่เป็นอะไรก็จริง แต่ว่าเท่าที่กระหม่อมทราบ วิญญาณร้ายสามารถเข้าสิงสู่มนุษย์ที่ปราศจากพรคุ้มครองจากเทพธิดาแห่งแสง พวกเราไม่มีพรจากเทพธิดาจะปลอดภัยในนรกแน่อย่างนั้นเหรอ เป็นเรื่องยากที่มนุษย์ปกติจะดำรงชีวิตอยู่ได้ในนรกโดยปราศจากซึ่งอันตราย เรียกว่าแทบจะไม่เคยเกิดขึ้นก็คงจะเป็นการถูกกว่า ดังนั้นแล้วปีอาโร่ที่ไม่เคยลงไปเยือนในนรกเลยสักครั้ง จึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกเสียจากเชื่อในข่าวลือนั้น เมอร์เซเดสไตร่ตรองอยู่สักพักก่อนที่จะให้คำแนะนำ ปีอาโร่ คุณได้ยินประจักษ์กับตัวเองแล้วไม่ใช่อย่างนั้นเหรอ เทพพวกเราเคยศรัทธาล้วนมีมลทิน เพื่อให้นรก เพื่อให้ปลอดภัยในนรก มนุษย์จำเป็นจะต้องได้รับพรคุ้มครองจากเทพธิดาแห่งแสง ข่าวลือดังกล่าวจะทำให้ทุกๆคนมองว่าเทพธิดาริเบคก้าสามารถที่จะแผ่อิทธิพลไปทั่วโลก ใช่แล้ว ข่าวลือสุดเหลวไหลดังกล่าวเป็นเพียงแค่สิ่งที่โบสถ์รีเบคก้าได้กุกันขึ้นมา นรกที่คุณรู้จักคือนรกที่โบสถ์รีเบคก้าอธิบายให้ฟัง แต่ถ้าโบสถ์รีเบคก้ากลายเป็นพวกไม่น่าเชื่อถือขึ้นมาล่ะ ข้อมูลเกี่ยวกับนรกของพวกเขาก็เชื่อถือไม่ได้เช่นกัน นรกที่แท้จริงคงจะต่างออกไปแน่ เมอร์เซเดสเคยเป็นสาวกโบสถ์รีเบคก้ามาก่อน ดังนั้นทั้งจักรวรรดิซาฮารันและอาณาจักรโอเวอร์เกียร์ล้วนแล้วแต่เคยมีโบสถ์รีเบคก้าเป็นศาสนาประจำชาติ แต่ว่าในปัจจุบันไม่ใช่อีกแล้ว ที่นี่มีซิกเฟกเตอร์ อดีตนักบุญผู้ก่อกบฏต่อสวรรค์เพื่อหวังจะปกครองมนุษย์ มีซาลิเอล อัครเทวทูตที่ถูกขับไล่ลงนรก เพราะว่าเคยตำหนิบาปของเทพ เมอร์เซเดสมีโอกาสที่จะได้ยินเรื่องราวในมุมมองใหม่ๆ จากทั้งสอง นั่นส่งผลให้ค่าความศรัทธาที่มีต่อโบสถ์รีเบคก้าเสื่อมลงในทุกวัน อ่า กริดปิดไดอารี่ของเดลเคที่กำลังอ่าน ตามด้วยการหันไปมองเปียโรและเมอร์เซเดส อืม เมอร์เซเดสพูดถูก มนุษย์สามารถอาศัยอยู่ในนรกได้ ขอเพียงแต่สั่งสมปราณอสูรหรือว่าได้รับความช่วยเหลือจากนักล่าอสูร นอกจากนั้น ตัวฉันเคยลงไปเยือนในนรกอยู่หลายครั้ง แต่ว่ากลับไม่เคยเห็นวิญญาณร้ายแม้แต่ครั้งเดียว เหลืออีก สามสิบ นาทีกว่าที่จะถึงเวลาที่นัดกับยูราไว้ มีเวลาเหลือเฟือในการพูดคุยเพื่อทำการนัดแนะเตรียมตัว แต่ว่ากริดนั้นไม่คิดที่จะคุยหรือว่าอ่านไดอารี่เพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้น ชายหนุ่มยังแบ่งสมาธิส่วนหนึ่งเพื่อควบคุมหัตถ์เทวะด้วยตัวเอง นั่นช่วยเร่งประสิทธิภาพการฆ่ามอนสเตอร์ให้มากขึ้น พลางสนทนากับเปียโรและเมอร์เซเดส มอนสเตอร์เริ่มถูกฆ่าล้างด้วยความเร็วที่เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ในขณะเดียวกัน บทสนทนาก็ไม่ได้ติดขัดแต่อย่างใด การแบ่งสมาธิเก็บเลเวลกลับกลายเป็นกิจวัตรของกริดมาสักพักใหญ่แล้ว ด้วยพลังมากมายที่มีไว้ครอบครอง พรสวรรค์ก็จำเป็นน้อยลง แต่ว่าอย่างไรก็ตาม นั่นมันยังฟันธงไม่ได้ ว่าคำกล่าวอ้างของโบสถ์ริเบก้านั้นเป็นแค่เรื่องยกเมฆ ขุมนรกกว้างใหญ่ไพศาลพอๆกับทวีปตะวันตก สายพันธุ์ของอสูรก็มีมากยิ่งกว่าสายพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตบนโลกกึ่งกลางซะอีก อาจจะมีสักแห่งในนรกที่ดวงวิญญาณถูกครอบงำก็ได้ และที่นั่นมีวิญญาณร้ายอาศัยอยู่ด้วย อันที่จริงมีอสูรบางตนรวบรวมวิญญาณคนตายเพื่อเป็นของสะสม ซึ่งแน่นอน วิญญาณเหล่านี้เกิดมาจากการทำพันธสัญญากับจอมอสูร และหนึ่งในนั้นก็คือแพ็กมาที่เคยส่งเสียงร้องโหยหวนข้างๆบาเอล กริดเคยเห็นสิ่งนี้มากับตาของตัวเอง ถ้าเราเผชิญหน้ากับวิญญาณร้าย การไม่มีพรคุ้มกันจากเทพธิดาแห่งแสงจะปลอดภัยแน่งั้นเหรอ เมอร์เซเดสเริ่มออกอาการประหม่าเมื่อได้ยินคำพูดของกริด เช่นเปียโร เธอเองก็เป็นกังวลในจุดนี้ สำหรับกริดท่าทีในการตอบสนองของคนทั้งสองคือสิ่งที่ดี ถึงแม้ว่าตัวเขาจะเคยลงไปเยือนในนรกอยู่หลายหน แต่ก็ไม่กล้าที่จะพูดอย่างเต็มปากว่ารู้จักมันอย่างทะลุปลุกโปร่ง นรกแต่ละเขตมีสภาพแวดล้อมที่ต่างกัน ให้มีทางที่จะเตรียมรับมือหรือว่าคาดเดามันได้อย่างล่วงหน้า การมีความตึงเครียดลงไปขณะที่สำรวจนรก นั่นก็นับว่าเหมาะสมแล้ว กริดหันไปมองผู้ส่งสารคนอื่นๆ เนฟิลิน่าตอนนี้กำลังทะเลาะกันกับแรบบิทเพื่อเรียกร้องขออาหารเพิ่ม แลกเปลี่ยนกับการที่ตนยอมลงไปช่วยในนรกด้วย ซิกเฟกเตอร์กำลังนอนอยู่ท่ามกลางทางเดินโดยที่มีผ้าห่มรองตัวเอาไว้ บราฮัมกำลังคุกคามซาลิเอลด้วยการอ้างว่าตัวเขาต้องการจะสำรวจกลไกที่เทวทูตใช้ต่อต้านเวทมนต์ เหมือนกับว่ากลุ่มคนที่เตรียมบุกถล่มนรกตรงไหนกันล่ะเนี่ย ไม่ได้มีความเอาจริงเอาจังกันซะเลย โอกาสเกิดอันตรายมีสูง พวกเราไม่มีวิธีการรับมือกับวิญญาณร้ายโดยปราศจากพลังศักดิ์สิทธิ์ แน่นอน พวกเราไม่มีพลังศักดิ์สิทธิ์ เหนือสิ่งอื่นใดแนวคิดเกี่ยวข้องกับพลังศักดิ์สิทธิ์ยังค่อนข้างคลุมเครือ เป็นเพราะแทบจะไม่มีใครใช้พลังศักดิ์สิทธิ์ได้นอกจากโบสถ์รีเบคก้า ยูดาห์ และโดมิเนียน เดิมทีเหล่าผู้คนต่างก็พากันคิดว่าพลังศักดิ์สิทธิ์นั้นย่อมหมายถึงอำนาจแห่งเทพ แต่ว่าสำหรับซาทิสฟายแล้ว พลังศักดิ์สิทธิ์ฟังดูไม่ได้ต่างอะไรไปกับสิทธิพิเศษของรีเบคก้าเพียงแค่คนเดียว ยิ่งเมื่อได้พิจารณาจากตำนาน กระทั่งยูดาห์และโดมิเนียนก็ยังได้รับพลังศักดิ์สิทธิ์มาจากรีเบคก้าอีกทีหนึ่ง นั่นจึงน่าสงสัยว่าต้นกำเนิดที่แท้จริงของพลังศักดิ์สิทธิ์อาจจะมาจากตัวของรีเบคก้าเองก็ได้ เหตุผลที่พระองค์กังวลเกี่ยวกับนักบุญหญิง คงเพราะว่ากลัวว่าสิ่งต่างๆจะถูกนักบุญหญิงพรากไปอย่างนั้นสินะ แล้วก็เป็นคำพูดพูดขึ้นมานะ พวกเราต้องหลีกเลี่ยงกับการเผชิญหน้ากับวิญญาณร้าย ไม่ ไม่จำเป็น พวกเรามียูรานักล่าอสูรที่แข็งแกร่งในนรกมากกว่าที่ทุกคนคิด ไม่จำเป็นจะต้องกังวลเกินเหตุไป กริดก็พูดตัดบทขึ้นมานะว่าจะกังวลไปทำไมมียูราอยู่นี่ จากมุมมองของเดลเคที่ต้องการจะปฏิวัตินรก ตัวตนของนักล่าอสูรคือสิ่งที่จำเป็น กริดเดาได้ไม่ยากว่ายูราจะพัฒนาไปมากแค่ไหนเมื่อมีข้อมูลจากเลลเคคอยสนับสนุนเธอ เมื่อครั้งล่าสุดที่ได้พบกัน กริดแข็งแกร่งกว่ายูราหลายเท่า แต่ปัจจุบันช่องว่างดังกล่าวคงจะลดเป็นอย่างมาก อย่างน้อยก็เมื่ออยู่ในนรก เธอได้เรียนทักษะดูดซับพลังอสูรมาแล้วด้วย ขอโทษ ขอโทษที่ให้รอนาน ยูราโผล่มาแล้วทุกคน เวลาผ่านไปสักพัก ขณะเนเฟลิน่ากำลังต่อรองไม่สำเร็จ เธอจึงบังคับ อ่า เดี๋ยวนะ ขณะที่เนเฟลิน่าต่อรองไม่สำเร็จกำลังจะงับคอและบิดอยู่ บลาฮัมที่ตื่นเต้นจากการได้รับความรู้ใหม่กำลังทดลองดึงขนนกออกมาจากปีกซาริเอล ยูราได้เดินมาถึงจุดนัดพบและทักทายทุกคน เสียเวลาเปิดเกตนานน่ะ เนื่องจากมีเผ่าอสูรคอยตรวจจับอยู่ ไม่ เธอไม่จำเป็นต้องขอโทษ ทางนี้ต่างหากที่ขอโทษ เพราะว่าเรียกนัดหมายกระทันหันโดยไม่ได้แจ้งล่วงหน้า ยูราค่อนข้างรู้สึกมึนงงกับภาพฉากที่ได้เห็น เธอคิดว่าบรรยากาศการรวมตัวของเจ็ดผู้ส่งสารจะเคร่งขรึมกันมากกว่านี้ โดยเฉพาะภาพการนอนบนทางเดินของซิกเฟกเตอร์ที่มีผ้าห่มรองตัวอยู่ คริสได้ตั้งคำถาม หืม อะไร เผ่าอสูรคอยตรวจจับงั้นเหรอ หมายความว่ายังไง พวกมันทำแบบนั้นได้ด้วยงั้นเหรอ ประตูนรก ทางเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์และนรก มันเป็นหนึ่งในทักษะเฉพาะตัวของนักล่าอสูร มนุษย์ธรรมดาต้องพึ่งพาประตูชนิดนี้ในการเข้าไปในนรก อสูรและเผ่าอสูรสามารถตรวจจับประตูนรกที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ได้ ทันทีที่ฉันพยายามเปิดประตู พวกมันจะรู้ตำแหน่งและก็กลูกันเข้ามารุมล้อม ถ้าไม่มีความช่วยเหลือจากแกลน กลัวว่าแม้แต่ฉันก็หนีออกมาจากนรกไม่ได้ ฮะ อะไรกัน เป็นแบบนี้แย่แน่ ทางเดียวของมนุษยชาติก็คือการพึ่งพาประตูนรกของยูรา แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้ามันถูกสอดส่อง แล้วก็คอยตรวจจับล่ะ เออ เดี๋ยวก่อนสิ การเปิดประตูนรกใช้เวลาแค่ไม่กี่วินาทีเอง ไม่ใช่งั้นเหรอ แต่ว่าพวกมันกลับกูเข้ามาไล่ล่าได้ทันที มันมีการใช้เวทเคลื่อนย้ายมิติ พวก teleport เหรอ อืม ใช่ ทันทีที่พิกัดถูกระบุ พวกมันสามารถเคลื่อนย้ายมาดักได้เหมือนกับบลาฮัมแล้วก็สติ๊ก ฮะ ใช้เวทของมหาจอมเวทได้ด้วยงั้นเหรอเนี่ย อสูรและเผ่าอสูรนั้นมีหลากหลายสายพันธุ์ นั่นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกหากว่าพวกมันจะชำนาญเวทมนต์กันตั้งแต่เกิด สีหน้ากริดดำมืดทันที แต่เดิมถึงแม้ชายหนุ่มจะไม่พอใจกับท่าทีสบายๆของเหล่าผู้ส่งสาร แต่ก็ไม่เคยกังวลกับผลลัพธ์ของการบุกถล่มขุมนรก เป็นเพราะว่าตัวเขานั้นรู้ดีว่าแต่ละคนฝีมือแข็งแกร่งสักแค่ไหน ทว่าหลังจากที่ได้ฟังคำของยูราจบ บรรยากาศตึงเครียดเริ่มเข้าครอบงำ พิกัดจะถูกตรวจพบทันทีที่ฉันเปิดเกตจากฝั่งโลกมนุษย์ มีความเป็นไปได้สูงที่จะถูกดักรอหลังจากที่เข้าไป ต้องไม่ลืมว่าประตูนรกสามารถเข้าไปได้แค่สองคนพร้อมกัน ระยะหน่วงคือ สามสิบ นาที กล่าวอีกนัยหนึ่ง มีโอกาสสูงที่คนสองคนจะถูกรุมทำร้ายทันทีที่ผ่านเข้าไปในประตู กริดครุ่นคิดด้วยสีหน้ากังวลอยู่สักพัก ฉันจะเข้าไปก่อน จะพยายามลดจำนวนศัตรูให้มากเท่าที่จะทำได้ ผู้ส่งสารไม่ได้อ่อนแอ หลายคนแข็งแกร่งยิ่งกว่ากริดด้วยซ้ำ แต่ว่าชีวิตของคนเหล่านั้นมีจำกัด นั่นคือเหตุผลที่กริดนั้นอาสาเอาตัวเองออกไปก่อน อืม ตกลง แล้วจะพาใครไปด้วยล่ะ เออ กริดกวาดตามองดูผู้ส่งสารทุกๆคน เมอร์เซเดสแสดงสีหน้ากระตือรือร้น ส่วนทางด้านเปียโรเองก็ทำหน้าคาดหวัง บลาฮันพ่นลมหายใจเหยียดหยัน เหมือนกับไม่ได้แยแส ซาริเอลกำลังฉีกยิ้มกว้าง ส่วนซิกเฟกเตอร์ ตัวเขากำลังพยุงตัวนั่งพร้อมๆกับพับผ้าห่ม เดี๋ยว มันมีผ้าห่มเหน็บง่ามตูดไปทุกที่เหรอเนี่ย ไอซิกเฟกเตอร์เนี่ย ฉันกริดชี้นิ้วไปทางเนเฟลิน่า อีกฝ่ายกำลังงับแขนแรบบิท ฉันจะไปกับเนเฟลิน่า อืม ข้าไม่ขัดข้อง เนเฟลิน่าพูดพลางพ่นแขนชุ่มน้ำลายของแรบบิทออกมา เธอยังคงรักษามาดสง่างามของมังกร ถึงแม้ว่าจะชอบทำตัวเป็นเด็กในเมื่อต้องอยู่กับกริดตามลำพังก็ตาม อ่า ข้าจะคอยจับตาดูแลเจ้าเอง อย่าให้ใช้พลัง อยากให้ใช้พลังอันยิ่งใหญ่ของมังกรตอนไหน <laughs> ก็บอกมานะ อ่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นแฮดลิงแต่ว่ามังกรก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมเกินกว่าที่จะถูกตำหนิกริดเก็บโนเอะแรนดี้และโครงกระดูกโอเวอร์เกียร์กลับมาแต่ว่าหัตถ์เทวะถูกสั่งให้ลอยอยู่รอบๆตนและเนเฟลิน่า เนื่องจากมีโอกาสถูกซุ่มโจมตีที่ปลายทางการมีหัตถ์เทวะเอาไว้จึงรู้สึกอุ่นใจมากกว่า พวกเราจะเข้าไปก่อนแล้วก็สร้างเขตปลอดภัยขึ้น ดังนั้นจงเปิดประตูนรกครั้งถัดไปในตำแหน่งเดิม น่าเสียดายนะการเปิดประตูนรกไม่อาจจะทำได้ในจุดเดิมแม่นยำนักเนื่องจากพิกัดของนรกมักจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง เอ่อถ้าอย่างนั้นหมายความว่าประตูนรกครั้งถัดไปจะพาไปยังสถานที่ใหม่โดยสิ้นเชิงเหรอ ใช่แต่มันยังคงอยู่ในขุมนรกที่สามสิบสอง ฮึม นั่นไม่ใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่ ยูราหันไปพูดกับเนเฟลิน่า ก่อนอื่นท่านเนเฟลิน่าได้โปรดดื่มทาชาถ้วยนี้ สรรพคุณของมันจะช่วยชำระล้างพลังอสูรในนรกได้เล็กน้อย แล้วเธอก็กินนะ อีเป็นชาที่ขมชะมัดเลย เธอยังเด็กนะ ไม่เคยดื่มชาด้วยซ้ำ รู้ได้ยังไงว่ามันขมอ่ะ เกรด เจ้าควรสุภาพกับข้านะ ห้วงมิติเริ่มแสดงความบิดเบี้ยวตรงหน้ากิจและเนเฟลิน่าที่กำลังมีปากมีเสียงกัน พลังงานอันชั่วร้ายแผ่ออกมาอย่างท่วมท้นจนคนทั้งสองสัมผัสถึงมันได้ มันเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นอกจากประตูนรกกริดก้าวเท้าเข้าไปใกล้ประตูก่อนจะหันกลับมาพูดกับทุกคน ระวังตัวด้วย หลังจากที่เข้าไปเราจะรวมกลุ่มกันอีกครั้งอย่างปลอดภัย ขอให้โชคดีนะ แรปปิดและบรรดาอัศวินต่างทำความเคารพเพื่อส่งกริดเข้าไปในประตู เพียงไม่นานเทพโอเวอร์เกียร์และเนเฟลิน่าก็หายไปจากการมองเห็นของทุกๆคน แล้วก็ตัดฉากอีกครั้งนะทุกคน เปลวไฟอันท่วมท้นที่มาพร้อมกับผืนแผ่นดินที่สั่นสะเทือน เป็นไปตามที่ยูราพูดทุกประการ พวกตนถูกซุ่มโจมตีจากเหล่าอสูรที่ตรวจจับพิกัดของเกต ดวงตากริดและเนเฟลิน่าสั่นไหวพร้อมๆกัน <laughs> ในที่สุดข้าจับตัวนางนักล่าอสูรที่เอาแต่หนีเหมือนกับหนูท่อได้สักที อสูรที่กำลังตื่นเต้นรีบปิดปากเงียบ มนุษย์ที่ปรากฏตัวออกมาจากเกตไม่ได้ตรงตามเป้าหมายของมันเลย ฮะ ไม่ใช่นักล่าอสูรเหรอ นี่เหยื่อล่อล่ะ ส่งเหยื่อล่อมาเพื่ออะไรคิดว่าพวกเราจะหมดแรงไปเองถ้าส่งเหยื่อล่อมาเรื่อยๆงั้นเหรอ <laughs> มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่อ่อนแอและสติปัญญาน้อยนักล่าอสูรมันก็เป็นมนุษย์ไม่ใช่เรื่องแปลกที่มันจะโง่ไงล่ะ มีไฟแล้วแต่ยังขาดเนื้อ ขณะที่กลุ่มเผ่าอสูรที่ชำนาญเวทมนต์ระดับสูงกำลังสนทนากันพวกมันได้ยินบางสิ่งที่เหลวไหลสอดแทรกเข้ามา แล้วก็เป็นเสียงสูดลมเข้าไปทุกคน เป็นเสียงอากาศถูกดูดเข้าไป เปลวเพลิงอันร้อนแรงถูกบางสิ่งดูดเข้าไปในความว่างเปล่า ทุกคนก็ตกใจพร้อมๆกันแดกสุดทุกคน ในวินาทีที่เปลวไฟหายไปจนหมด บรรดาอสูรต่างก็เผยสีหน้าตกตะลึงจนถึงขีดสุด ไม่เพียงมนุษย์ที่ควรจะถูกเผาจนเกรียมยังสบายดี แต่ยังมีเด็กผู้หญิงแก้มป่องคนหนึ่งกำลังจ้องมองมาทางพวกมัน เฮ้ยเสียงพ่นไฟ เด็กแก้มป่องส่งเสียงประหลาดพร้อมกับอ้าปาก เสาเพลิงขนาดมหึมาถูกพ่นออกมาเป็นเส้นตรง เผ่าอสูรหลายสิบตัวที่กำลังยืนเกาะกลุ่ม ถูกแผดเผาด้วยเปลวเพลิงที่รุนแรงยิ่งกว่าของตัวเองจนมอดไหม้ มันหลายลายหายไปในพริบตาชนิดที่ไม่เหลือแม้แต่ซาก เนื้อ เนื้อ เนื้อของข้า เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมสรุปบทใหม่ น่าจะเป็นเนเฟรีนาพูดนะ เนื้อ เนื้อของข้าหายไปแล้ว ด้วยสีหน้าตกตะลึง กริดหันไปจ้องเนเฟรีนาที่กำลังพึมพำอย่างสิ้นหวัง